สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะค่ะก็เป็นแนวทางฮานอย 3 นอยโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 2564 เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เฮากลับมาเบิงผลเนาะค่ะ ผลฮานอย 3 นอยโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 15 เนาะ แอดก็จะให้เป็นเด่นแล้วก็รูดวิ่ง 8 เลยเนาะค่ะเนาะรูดยาวเลยเนาะจ้ะ ผลที่ออกเนาะค่ะ พิเศษ 3556 เนาะค่ะ 3556ก็ บอเข่าเนาะจ้ะเพราะว่าตัวเด่นเฮาให้8รูดวิ่งเฮาให้8เนาะค่ะก็หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หลุดปกติ57 57กับ16เนาะ57กับ16กับบ่มีเนาะจ้ะมีแต่87เนาะเพราะว่าตัวที่เด่นเฮามันบ่มีอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะส่วน16ก็หลุดเนาะจ้ะมีแต่8118เนาะเขาเลขกำลังวันหนึ่งเนาะค่ะ VIP 56 56กับ47เนาะค่ะ47ไม่มีเนาะค่ะมีแต่87ก็เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สรุปก็ชุดฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะค่ะฮานอยโค้งสุดท้ายก็หลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเขาแต่เลขกำลังวันหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ ก็มีมือเขามือหลุดอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อวานนี้ก็เข้าไปแล้วเนาะมือนี้ก็หลุดเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่16เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆแนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะจ้ะ วันที่16เขาบางหลุดบางแล้วเนาะจ้ะ ตัวเลขเฮาก็ได้จากการคิดคำนวณขึ้นมาเนาะก็มีเขาแน่หลุดแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ16 เดือน 7ฮานอยโค้งสุดท้ายฮานอย3นอย โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแอดก็จะให้เป็น2คลิปอยู่เนาะค่ะกับเขาคลิปแรกอยู่เนาะจ้ะเนาะเขาคลิปแรกอยู่ของวันที่15คลิป3น้อยมัดรวมเนาะจ้ะ โค้งสุดท้ายก็จะให้เป็นเด่น8กับ9เนาะเด่น8กับ9เมื่อวานนี้รูด8ไปแล้วเนาะค่ะเมื่อนี้ให้เป็นตัวเด่นเนาะ แต่ก็จะรูดวิ่ง8คือเก่าเนาะค่ะเนาะรูดวิ่ง8เด่น8 9รูดวิ่ง8 8ก็จะให้เป็น8 1 84 87 89 9ก็จะเป็น 92 95 96 97 ตัวเลขกำลังวัน 8 9 1 4 สองตัวกลับไปกลับทุกครั้ง ส่วนตัวที่แอดมากเนาะจะให้เป็น881เนาะ 81 95 87เนาะค่ะเนาะ 97ถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางก็มีเขามีหลุดบางเป็นบางครั้งเนาะค่ะเนาะเขาแน่หลุดแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่จะเป็นงวดที่9เนาะ โค้งสุดท้ายงวดที่9เขาแน่หลุดแน่แล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขเนาะพิจารณาเอาเนาะจ้ะหยิบไปเบิ่งไปเป็นแนวทางก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าขอให้พี่น้องมีโชคลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ